Oh no!
แทบช็อก เปิดใจครูเกษียณ รับราชการมาทั้งชีวิต แต่ยอดเงินบำนาญเดือนล่าสุดเหลือแค่ สิบ บาท เกิดอะไรขึ้นกับระบบสวัสดิการครูไทย หนี้สินรุมเร้าหรือระบบมีปัญหา มาหาคำตอบในคลิปนี้ค่ะ สิบ บาท ฟังไม่ผิดค่ะทุกคน นี่คือยอดเงินบำนาญที่โอนเข้าบัญชีของคุณครูเกษียณท่านหนึ่ง หลังจากรับราชการมาทั้งชีวิต กลายเป็นประเด็นร้อนที่คนแชร์กันทั่วโซเชียลในเช้านี้เลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบการจัดการหนี้และสวัสดิการครูไทยทำไมถึงปล่อยให้เหลือเงินกินข้าวไม่ถึงราคาน้ำดื่มหนึ่งขวดแบบนี้ เรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อมีการแชร์สลิปเงินบำนาญของอดีตข้าราชการครูท่านหนึ่ง ที่ยอดสุทธิหลังหักลบกลบหนี้ทุกอย่างแล้ว เหลือเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเงินส่วนใหญ่ถูกหักไปกับเงินกู้ชพค หรือการฌาปนกิจช่วยเพื่อนครู และหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูที่สะสมมานานหลายสิบปีค่ะ ประเด็นนี้ทำให้เกิดการถกเถียงกันเป็นสองฝ่ายอย่างรุนแรงค่ะ ฝ่ายแรกมองว่าเป็นเรื่องของวินัยการเงินส่วนบุคคล กู้มาเองก็ต้องใช้คืนจะมาโอดครวญตอนนี้ไม่ได้ แต่อีกฝ่ายมองว่าระบบการกู้ยืมและดอกเบี้ยของสหกรณ์ครูมันโหดเกินไปหรือเปล่า รวมถึงกฎหมายที่ระบุว่าการหักเงินเดือนต้องเหลือเงินให้ข้าราชการใช้ดำรงชีวิตอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมในกรณีนี้ถึงหักจนเหลือแค่ สิบ บาท ซึ่งแทบจะดำรงชีวิตไม่ได้เลยในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันค่ะ ข่าวนี้ยังถูกนำไปเปรียบเทียบกับระบบบำนาญในต่างประเทศด้วยนะคะ ว่าในหลายประเทศข้าราชการเกษียณคือกลุ่มที่ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงที่สุด แต่ในไทยกลับมีหนี้ครูรวมกันทั้งประเทศสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก และรัฐบาลเองก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ตกเสียทีค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน สิบ บาท แต่มันคือคุณภาพชีวิตของคนที่เคยสร้างชาติผ่านการสอนหนังสือมาหลายสิบปีค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ใครมีคนใกล้ตัวเป็นครูแล้วเจอวิกฤตหนี้แบบนี้บ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามข่าวร้อนๆกับเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ